รุ่นครับ วันนี้อยู่กับ SQUADChannel นะฮะ ก็ผมอยู่ที่ Squad Service Center นะครับ วันนี้อาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆ ที่ขับรถลุยน้ำนะฮะ เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่เรามารู้จักวิธีการแก้ปัญหา ถ้าคุณถึงเวลาที่แบบข้างหน้าต้องลุยจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยละกันสำหรับคนชอบลุยน้ำท่วม ช่วงนี้มันหน้าฝนจริง ไปดู วี ที อาร์ กันนิดนึงแล้วกันว่าลุยน้ำท่วมแล้วเกิดอะไรกันบ้าง แอนแอนแอนไมเคิลแจ็คสันเลยไอ้สัตว์ เคิลแจ็คสันเลยไอ้สัตว์ What the fuck? ปัญหาของการที่ทุกคนขับลุยน้ำกันนะครับ เราจะมาเริ่มกันจากที่ที่ปั๊บได้ได้รับรู้เลยนะฮะ อาการแรก ๆเลยเนี่ย ขับรถอาการรถเครื่องสั่น นะครับ เครื่องสั่นเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับสองเลยเนี่ย ขับขับอยู่รถดับดับเพราะอะไร นะครับสามเลยเนี่ยจะแก้ปัญหากับมันยังไงดี ถ้าข้างหน้ายังต้องเจอน้ำอยู่ นะครับ สี่เลยเนี่ย สี่อะไรวะ <laughs> สี่เลยเนี่ยขับลุยน้ำแล้วต้องอยู่ที่เกียร์อะไรห้าเลยเนี่ย ถ้าสำหรับรถเก๋งเลยอ่ะ จะต้องทำยังไงดีหกเลยเนี่ยแล้วรถเราอ่ะ เจอน้ำท่วมสูงอ่ะจะต้องวัดยังไง จะต้องดูระดับที่เท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยนะครับสำหรับปัญหาที่เราได้ค้นพบมาจากเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับแล้วก็ได้รับจากลูกค้าหลายๆท่านมาเนี่ยนะคือหนึ่งเลยเนี่ยโอเควันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับประโยชน์หลายๆคนที่ทราบอยู่แล้วและหลายๆท่านที่ไม่ทราบนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยแล้วกันสำหรับคนชอบลุยน้ำท่วมช่วงนี้มันหน้าฝนจริงนะครับเอาเป็นว่า ข้อที่หนึ่งเลยปัญหาผมอ่านนะขออนุญาตอ่าน <laughs> ข้อที่หนึ่งเลยนะครับขับรถลุยน้ำท่วมต้องปิดแอร์ไหม ต้องปิดแอร์ไหมหนึ่งเลยนะครับการแก้ปัญหาในเรื่องของ เราลุยน้ำท่วมหรือข้างหน้าที่เราจะต้องเจอน้ำท่วมจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะต้องปิดแอร์ครับคำตอบคือตะดิง จะต้องปิดแอร์ครับเพราะหนึ่งเลย แรงเครื่องจะได้ไม่ฉุดมากจะได้ไม่ต้อง หน่วงเครื่องมากจนเกินไปนะครับเพราะข้อเสียเลยเนี่ยพอเวลาคุณทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับเวลาที่ เราขับรถยนต์ปกติพอเราเปิดแอร์ปุ๊บจะได้ยินเสียงตึ๊ก แล้วเครื่องอ่ะจะฉุดนิดนึงนึกออกไหมฮะอ่าก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือ คอมแอร์ทำงานรอบเครื่องจะต้องใช้เยอะกว่าเดิมนะครับ กำลังที่จะฉุดเดินหน้าต่อไปเนี่ยมันจะต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิมอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยนะครับเหมือนเราลาก ลากอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเราเดินตัวเปล่าโดยปกตินะครับเราใส่ของในกระเป๋ากางเกงเยอะมากเลยแล้วเราก็ถือแบกของช้อปปิ้งเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเดิมไหม นี่แหละนะเป็นเป็นข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยว่า คนที่จะต้องปิดแอร์เพื่อไม่ต้องออกแรงกำลังเครื่องมากจนเกินไปนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะฮะ ขับลุยน้ำท่วม หากเครื่องดับอย่าพยายามสตาร์ทนะครับ ถามว่าการที่เรา เอ่อเครื่องดับเนี่ย หนึ่งเลยต้องดูในกรณี เหตุณตอนนั้นนะครับ รถเราปกติรถเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก่อนเลยแต่ว่าโอเคเราต้องลุยแอ่งน้ำเข้าไปเราขับไหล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 ไปนะครับ แล้วอยู่ๆเกิดอาการเครื่องดับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าหนึ่งปิดแอร์ไหม สองน้ำสูงหรือเปล่า นะครับ สามเลยมีอาการเครื่องสั่นหรือเปล่า สามข้อนี้พยายามจับจังหวะตัวเองให้ดีนะครับเพราะสามอันนี้เป็นเป็นบ่งชี้ชัดเลยนะก็ได้ก็ว่าได้นะว่าเออเฮ้ยข้อควรระวังอะนะถ้าเจอสามอันนี้อย่าสตาร์ทรถโดยเด็ดขาด นะครับ นะครับสิ่งที่จะพังก่อนเลยคือหนึ่งเลยคอมแอร์ครับสองคือไดชาร์จ รถที่ดับดับกลางอากาศเนี่ย เพราะไดชาร์จน้ำเข้าได นะครับสองเลยเข้าไดสตาร์ทด้วยเช่นกันเพราะว่าไดชาร์จส่วนใหญ่จะอยู่ล่างนะครับบางคันที่อยู่บนก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าบางคันที่มันอยู่ล่างเนี่ยเจอน้ำที่แม่งซัดเข้ามาเนี่ยแล้วยังเราแบบเสือกไปกระทบน้ำแรงๆเข้าไปเนี่ย เป็นปัญหาแน่นอนนะครับก็อันนี้ฝากเอาไว้นะครับสิ่งปัญหาที่มันจะเกิดพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้น้อยมากที่สุดนะครับข้างหน้า มีหลุมหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ผมอยากจะเสนอนะฮะ ถนนบ้านเราเนี่ย เป็น V นึกออกไหมมันจะเป็น V อย่างนี้ตรงนี้คือเป็นเส้นกลางเส้นปะก็แล้วแต่นะครับ เวลาขับ ทางไหนก็แล้วแต่ ล้อขวาพยายามยึดเส้นให้ให้ชิดมากที่สุดเท่าที่จะชิดได้ นะครับขับข้างหน้าฝนตกหนักมากเลยข้างหน้ามองไม่เห็น คุณมองกระจกข้างครับกระจกข้างเราสามารถมองเห็นเพราะว่าฝนตกลงมาจากหัวลงลงพื้นกระจกข้างอ่ะมันยังมีแบบกรอบบังอยู่บังเลนอยู่เราสามารถมองได้เราค่อยๆมองข้างขวา ไหลไหลไปคันข้างคันไหนจะแซงซ้ายปล่อยแม่งแซงเลยเพราะว่าน้ำมันเทงฝั่งซ้ายจะต้องลึกกว่ากว่ากว่าตรงกลางอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับก็อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับก็คืออยากจะให้แจ้งเอาไว้แล้วก็ถ้ากลัวโดนด่า นะครับเปิดพาหมากเลยครับค่อยๆไหลรถไป คันหลังจะเข้าใจมึงอยากรีบไปมึงแซงกูไปนะฮะคันนู้นอยากรีบมามึงก็ไปของมึงเลยกูจอดแน่เป็นไง ไม่โดนด่านะครับผมผมเชื่อว่าคนไทยยังมีจิตใต้สำนึกอยู่พอสมควรนะฮะผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าคนไทยยังมีมารยาทพอนะครับผมก็อยากจะเชื่อว่าอย่างนั้นว่า ทุกคนสามารถที่จะ คือบอกว่าไงเดี๋ยวเอาใหม่คนไทยทุกคน ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องสินน้ำใจของทั้งสองฝ่ายเป็นมารยาทของทุกทุกทุกฝ่ายนะครับก็ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันละกันนะครับรถสูงพยายามขับช้าให้กับรถเตี้ยหน่อยเนะ โอเค เมื่อกี้เสือกนอกไปเยอะเกินนะเลี้ยวกลับมาหลังจากลุยน้ำแล้วนะครับกูจะต้องทำยังไงใช่ไหมว่ากูจะตรวจเช็ครถกูยังไงดีใช่ไหมฮะเบื้องต้นเลยเว้ยผู้หญิงอย่ากลัวนะครับเปิดฝากระโปรงรถขึ้นมาเลยครับไปจอดนะสมมุติว่าขับรถลุยน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับถึงบ้านเรียบร้อยปึ้ง จอดรถเครื่องยังร้อนอยู่ไม่เป็นไรคุณจะรอให้เครื่องเย็นก็ได้หรือคุณจะดูวันพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้แล้วแต่นะครับเปิดฝาโปรงมานะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นไปเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่จะต้องเช็ค หนึ่งเลยคือห้องเครื่อง ยังคงสะอาดอยู่ไหม ถ้ารถห้องเครื่องเน่ามาก อย่างน้อยคุณก็จะยังเห็นรอยน้ำที่น้ำมันดีดขึ้นมา ดีดขึ้นมาบนห้องเครื่องนะครับต่อให้ฝุ่นมันเยอะก็ตามอ่ะเออห้องเครื่องแม่งก็แบบโอเคเป็นจุดน้ำจุดน้ำกระเด็นสาดสาดขึ้นมาในห้องเครื่อง โอเคไม่เป็นไรสังเกตเรื่องที่หนึ่ง สังเกตเรื่องที่สอง ชักไม้วัดน้ำมันเครื่องขึ้นมา ไม้วัดน้ำมันเครื่องรถที่ วิ่งเกินแบบหมื่นกิโลไปแล้วอะน้ำมันเครื่องแม่งจะดำเว้ย เออน้ำมันเครื่องแม่งจะดำเว้ย คุณชักขึ้นมาปุ๊บถ้าเกิดว่า น้ำมันเครื่องที่ดำๆมีเหมือนเป็นฟอง เป็นฟองนะสมมุติว่าเป็นฟองเอามองจากตาเปล่าถ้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 าผมเป็นผู้หญิงนะผมจะแนะนำว่า ชักขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มองที่ดำๆอ่ะมันดำทั้งเส้นไหมสมมุตินี่คือคือเส้นของมันนะครับเราชักไม้วัดน้ำมันเครื่องมามันจะมีข้อที่หนึ่ง นะครับ คือปลาย กลาง แล้วก็ล้นนะครับอ่าประมาณนี้ เราชักขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ปลายทั้งทั้งหมดเนี้ย จะเห็นอยู่แล้วว่ามีน้ำมันเครื่องนะครับถ้าน้ำมันเครื่องดำทั้งหมดหรือใสทั้งหมดปกติไม่มีอะไร นะครับแต่ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องที่ชักขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูแล้วเอ๊ะ ทำไมมันเหมือนมีอากาศหรือมีฟองหรือว่าไอ้จากดำๆเนี่ยไอ้เหี้ยฝั่งนี้ดำไอ้เหี้ยฝั่งนี้ใสเป็นดวงดวง พึงสังวรได้เลยครับน้ำเข้าแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราดูไม้วัดน้ำมันเครื่องแล้วเราคิดว่ามันไม่ชัวร์ว่ะจะทำยังไงดีวะพยายามเปิดฝาน้ำมันเครื่องให้ได้ครับ เปิดฝาน้ำมันเครื่องให้ได้นะฮะเปิดฝาน้ำมันเครื่องสมมุติว่าเปิดได้แล้วเปิดขึ้นมาชะนำ ถ้าข้างหลังของฝาน้ำมันเครื่องที่เป็นรูอยู่ข้างในเนี่ยเกิดนม พึงสังวรว่าน้ำเข้าครับ นะครับอันนี้คือน่ากลัวนะครับ สามเลยนะครับพยายามส่องเข้าไปในในฝาครอบวาล์วที่เราเปิดไอ้ฝาน้ำมันเครื่องออกมาแล้วเนี่ย เอ๊มีน้ำเป็นเม็ดเม็ดไหมหรือมีไอน้ำบ้างไหมที่อยู่ในในช่องพยายามเอาไฟส่องเข้าไปเลยนะเอาไฟส่องเข้าไปดูว่าเอ้ยเฮ้ยข้างในแม่งยังสภาพดีอยู่ไหมผมเจอรถเพื่อนผมลุยน้ำมาก็ไม่ได้เอะใจอะไรวันนั้นทักไป ให้ดูตามนี้ตามนี้ตามนี้ปุ๊บเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งส่องเข้าไปข้างใน แม่งสนิมขึ้นข้างในแคม แคมมันจะมีเส้นอยู่อ่ะถ้าคนที่ไม่ทราบไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นสนิมอยู่ข้างในเนี่ยในห้องเครื่องที่จากฝาฝาข้อวาล์วแล้วเนี่ยส่องเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยเห็นเนี่ย พึงสังวรได้เลยครับน้ำเข้ามากน้อยอันนี้คือตอบไม่ได้ ต่อให้น้ำน้อยขับถึงบ้าน เช้ารุ่งขึ้นยังไปขับอยู่มันก็มันก็ยังมีน้ำผสมอยู่ข้างในนั้นนะครับน้ำมันจะกัดเซาะ สิ่งสึกหรอในห้องเครื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้รถคุณพัง นะครับ ผมแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่ทุกคนไปลุยน้ำมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทันทีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทันทีไม่รู้ว่าลุยมากลุยน้อยอ่ะเอาเป็นว่าลุยแล้วถ้ามีอาการอย่างที่บอกนะครับสะดุดบ้างรถดับกลางอากาศบ้างนะครับเครื่องสั่นบ้างเนี่ย วันรุ่งขึ้นเปลี่ยนทันที นะครับเปลี่ยนทันทีเลยซึ่งเพื่อจะได้รับรู้ว่าโอเค น้ำเข้าจริงๆนะฝั่งหนึ่งแม่งมาสาดโคม นะแล้วไปโดน้ำไปโดนที่ คอยคอยจานจ่ายอะไรพวกนี้ ก็สามารถทำให้รถเดินสะดุดได้เช่นกันนะครับผม อีกหนึ่งเรื่องเลยที่เป็นอันตรายนะครับเห็นได้ชัดง่ายๆก็คือกรองอากาศ ถ้ากรองอากาศของคุณเปิดออกมาแล้วแฉะชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถซิ่งเหมือนกันรถซิ่งเราเก็บห้องเครื่องบลูทูธเลย สะอาดสวยปิ้งเลยนะครับเครื่องเคทุกคนแม่งโอ้ห้องเครื่องโล่งนะฮะผมก็ทำไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะ กรองอากาศแม่งงุ้มลงพื้น หรืองุ้มเข้าซุ้มล้อเย็ดเคเลยนะครับบอกก่อนนะฮะผมมีตัวอย่าง มา กรณีที่ รถน้ำเข้าจริงๆนะ เอ่อ เป็นอุทาหรณ์สอนใจอยากสอนให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่ารถซิ่งที่ กรองอากาศจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะอยู่ล่างหรือจะอยู่บนก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำห้ามลุยน้ำเด็ดขาดไม่ว่าจะแอ่งน้ำเล็กหรือแอ่งน้ำใหญ่นะครับอย่าขับเร็ว หยอดหยอดไปนะครับขึ้นคอนโดคอนโดเนี่ยอย่าคลึ่มเข้าไปนะผมขอร้องจริงๆนะครับอุทาหรณ์สอนใจเลยคันอันนี้ผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับน้ำเข้าเครื่องเป็นแบบนี้ แอบปกติ ปกติ นี่ แอนแอนแอนไมเคิลแจ็คสันเลยไอ้สัตว์ <laughs> นี่เลยแอนเลยยัดแค่เป็นไง นี่คือแอน แอนเลยครับก็คือเอาง่ายๆว่า น้ำเข้าเครื่องทำให้น้ำเข้าไปวนอยู่ในในการระบบเผาไหม้ของเครื่อง จุดระเบิดทำให้เกิดติดนะครับ พอจุดระเบิดติดปุ๊บแม่งเริ่มช้าหนืดหนืดหนืดแอก แม่งเลยงอ นะครับก็คือก้านงอชาร์ปละลาย นะครับก็ อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับรถบ้านและรถซิ่งทั้งหลายนะครับพยายามอย่าลุยน้ำอย่าขับเร็วอย่าเจอแอ่งอย่าเจอแอ่งน้ำแล้วสาดเข้าไปนะครับถ้าคุณไม่มีซุ้มล้อและ underguard เป็นเรื่องอันตรายจริงๆนะครับก็จะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาเป็นว่า อันนี้คือเบื้องต้นต่อให้เป็นรถบ้านหรือรถซิ่งก็ตามไม่ควรทำนะครับเพราะจะทำให้สูญเสียหลายๆอย่างนะครับก็โดยประมาณนี้ถ้ารถที่รู้สึกว่าเฮ้ยกูลุยน้ำแล้วกูไม่ได้เป็นอะไรกูก็ไม่ได้มีอาการขนาดนี้นะเออแต่รื้อเครื่องออกมาผมมั่นใจชาร์ปแม่งต้องเป็นเป็นสึกเป็นรอยที่ที่ตัวข้อเหวี่ยงหรือเลวร้ายไปกว่านั้นเลยคือข้อเหวี่ยงคดครับคุณไม่รู้เรื่องหรอกคุณขับได้ปกติเว้ยจริงๆแต่ว่าคุณไม่รู้เรื่องหรอกว่าในตัวเครื่องแล้วเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับก็อันนี้อุทาหรณ์สอนใจครับก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกทุกคนระมัดระวังในการขับขี่ให้มากกว่านี้นะครับ ข้อต่อมาสุดท้ายเลยเรื่องของเบรกอ่าเรื่องของเบรกเนี่ย เอ่อ เรื่องของเบรกจริงๆแล้วหลายๆท่านก็คงคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับคุณออกรถใหม่มา อันนี้เป็นข้อของเรื่องของเบรกนะครับคุณออกรถใหม่มาเนี่ยคุณขับเรื่องของของคุณเนี่ยเป็นปกติคุณขับของคุณเนี่ยเป็นเรื่องปกติทุกวันประจำวันใช้งานทุกวันอยู่แล้วคุณขับรถยกสูงผมขับรถลุยน้ำหนีน้ำเนี่ยไอ้รีโวของผมเนี่ยไอ้ดำเกิงของผมเนี่ยนะไอ้เคียแม่งแดดเปรี้ยงๆมาเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรขับมาไปแบบจาก รามอินทราไปบางนาบางนาแม่งฝนตกหนักมีแอ่งน้ำแบบหนักเลยนะครับขับมาจากรามอินทราเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยประมาณสิบกว่ากิโลได้ขับมาเรื่อยๆรถเรามีอุณหภูมิความร้อนสูงแล้วนะครับเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเป็นเรื่องปกติอุณหอุณหภูมิน้ำ แต่อุณหภูมิน้ำ ยังสูงไม่เท่ากับเบรกและดิสเบรก เฮ้ยอุณหภูมิในในในเบรกเนี่ยแม่งเกินสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับต้องบอกก่อนโอเคปัญหานี้คือหลายท่านไม่ได้คำนึงนะครับรถกูใหม่นะครับกูขับไปเลยปื๊ดไปเจอฝนมาก็ช่างแม่งนี่ไม่ได้คิดอะไรเออรถกูก็เย็นดีใช่ไหม ลุยน้ำเลยครับโคม เอ๊ะเฮียขับไปสักวันสองวันรถไม่ได้เป็นไรนะขับอีกสักวันสองวันแต่ทำไมรู้สึกเบรกแล้วมันสั่นๆนั่นไงนะ เบรกมันเริ่มสั่นครับเพราะปัญหานี้เลยครับที่หลายๆท่าน รถเอารถใหม่แล้วไปลุยน้ำนะครับลุยน้ำโดยที่กูไม่ได้คิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยรถสั่นกูก็เคลมดิเคลมศูนย์เคลมได้ครับแต่ว่าข้อที่ผิดจริงๆเลยที่สิ่งที่ที่ที่ผิดจริงๆเลยนะครับก็คือว่าเบรกอ่ะมีอุณหภูมิที่ร้อนเกิดว่าคุณไปเจอน้ำเนี่ย มันทำให้จานอ่ะบิดตัวหรือจานแตกตัวโดยที่คุณไม่รู้ตัวเออโดยที่คุณไม่รู้ตัวผ้าเบรกก็เช่นกัน ผ้าเบรกหนาๆเนี่ยโดยปกติเลย คุณสมมุติว่าคุณขับมาเนี่ย อุณหภูมิที่ร้อนมากจริงแล้วจังหวะไปเจอแอ่งน้ำรถไม่ได้ฝนตกนะแต่คุณไปเจอแอ่งน้ำ แม่งจังหวะที่ลงปั้งเข้าไปแล้วน้ำมันเข้าไปจานพอดี นะเข้าไปที่จานพอดี ก็มีสิทธิ์ทำให้จานและผ้าเบรกแตกได้เช่นกันผ้าเบรกบางคันนะครับจากที่ผมเจอนะครับเลือกมาผ้าเบรกชักออกมาปุ๊บผ้าเบรกแม่งหล่นอ่ะเออคือเนื้อผ้าเบรกหล่นเป็นก้อนใหญ่ๆทั้งๆที่ผ้าเบรกซื้อใหม่ๆเลย นะครับเป็นเรื่องที่อันตรายอยากจะฝากให้ทุกคนได้ พึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะฝากให้ทุกคนแบบเรียนรู้เอาไว้เพื่อเอาไปปรับใช้และระมัดระวังเอ้ยทุยไอ้เหี้ยระมัดระวัง ระมัดระวังให้มากกว่าเดิมช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนและน้ำท่วมขังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อะไรที่เราหลีกเลี่ยงได้เราก็พยายามหลีกเลี่ยง รถเตี้ยรถซิ่ง ขอร้องอย่าลุยน้ำเด็ดขาดนะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดเลยคุณจะสามารถรู้ได้ไงว่าระดับน้ำสูงแค่ไหนแล้วนะครับ เรื่องระดับน้ำเป็นเรื่องที่ยากนะฮะการที่คุณขับเจอน้ำแล้วคุณจำเป็นจะต้องลุยจริงๆนะครับ เรื่องแรกเลยคุณต้องสายตายาวการแก้ปัญหา <laughs> การแก้ปัญหาแบบโง่เลยนะครับคุณต้องสายตายาวครับคุณพยายามฝนตกข้างหน้าก็แล้วแต่คุณพยายามจอดรถข้างทางแล้วมองข้างหน้าฝั่งตรงข้ามให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะฮะเพราะหนึ่งเลย ระดับน้ำสูงแค่ไหนเราไม่รู้แต่ว่าห้ามเกินครึ่งหนึ่งของวงล้อ ห้ามเกินครึ่งของวงล้อโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าล้อกลมๆเนี่ย ล้อกลมๆเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยของล้อเนี่ยนี่แหละคือแตะใต้ท้อง อ่าพึงสังวรไว้เลยนะครับคุณจะเตี้ยหรือคุณจะสูงแค่ไหนนะครับคุณระวังให้ดีนะครับไม่นับรถยกสูงนะเว้ยนะครับ เอส ยู วี บางคันเนี่ย คิดว่ารถกูสูงอยู่แล้วอย่างเช่นไอ้เฮียนี่นะฮะ นี่ Harrier นะครับ Harrier ก็เช่นกันนะครับนี่ก็โดนมาแล้วนะครับก็ไอ้เฮียก็น้ำท่วมก็ท่วมไปดิก็รถกูสูงพอสมควร แม่งเกินเกินโลโก้ล้อเกินโลโก้ล้อแบบนี้ เนี่ย น้ำอยู่ระดับปิ่ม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 ประมาณนี้ก็ตามหรือประมาณนี้แต่คุณอย่าลืมว่าเวลาที่คุณวิ่งอยู่อะน้ำมันม้ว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 นไปเรื่อยๆนะครับม้วนม้วนม้วนไปเรื่อยๆแม่งกระเฉาะเข้าเข้าใต้ท้องยิ่งรถเก่านะคุณไม่รู้เลยเว้ยว่าตำแหน่งไหนบ้างของพื้นรถเราผุเข้าใจไหม ปัญหาเรื่องรถผุเนี่ยก็เป็นเรื่องของน้ำเนี่ยแหละ จอดตากฝนเจอแอ่งน้ำกูก็ขับเรื่องกูกูก็ขับไปเรื่อยๆแต่ที่ตำแหน่งที่มันผุเราไม่เคยมุดไปดูใต้ท้องหรอกเว้ย ขับไปเจอแอ่งน้ำรถใช้ประมาณ ห้าหก ปีผุมีนะบอกก่อน น้ำก็เข้าไปซับอยู่ข้างในข้างในใต้ใต้ใต้พื้นอ่ะ คุณไม่ละไม่สามารถรับรู้ วันหนึ่งที่คุณรู้ คือคุณจะเห็นรูแม่งเตอะเท่านี้แล้ว ถูกไหม อันตรายนะเว้ยบอกก่อนเรื่องรถผุนี่ก็เป็นเรื่องที่ รถของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีจุดบอดของมันอันนี้เดี๋ยวไว้มีคอนเทนต์เดี๋ยวผมจะพาพาทุกคนไปไปไปเรียนรู้ว่าจุดบอดของรถแต่ละคันเนี่ย มันมีตรงไหนกันบ้าง นะเอาไว้เอาไว้ให้ผมมีโอกาสก่อน <laughs> ละกันนะครับเอาเป็นว่าการลุยน้ำถ้าเกิดว่าเจอถ้าเกิดรถตัวเองเป็นรถผุรถผุเนี่ยรถหรือรถเก่าเนี่ยน้ำแม่งแซะเข้าไปมันก็จะไปขังอยู่ข้างในรถ ต่อให้หมดหน้าฝนไปแล้วมันก็จะไปอับชื้นอยู่ข้างในที่ที่แห่งนั้นเพราะมันไม่มีทางที่จะออกไป ออกทางเดียวก็คือทางที่มันผุนะแต่ถ้าเกิดมันลึกเข้าไปจากหน้าไปข้างหลังแล้วเนี่ยมันก็จะไปออยู่ข้างหลังเลยนะครับก็ โปรดระมัดระวังเอาไว้แล้วกันถ้าเกิดว่ารถที่ ระดับน้ำแม่งอยู่เกินนี้อยู่ประมาณนี้เกือบโลโก้โลโก้ล้อนี่อยู่ประมาณนี้ เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับอยู่หรืออยู่ประมาณนี้เมื่อไหร่ อย่าขับรถเร็วนะครับ ย้อนกลับไปดูข้อหนึ่ง สอง สามคือสิ่งอันตรายของคุณเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้เล็กๆน้อยๆประโยชน์ประโยชน์ดีๆที่ผมอยากจะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบและรับรู้นะครับถ้าเกิดว่า ใครที่น้ำเข้าหรือขับแล้วกูลุยน้ำมาแล้วอ้าวโอเคโชคดีรถไม่เป็นอะไรแต่รถแม่งมีกลิ่นอับว่ะ ทำไงดีวะเรามีบริการครับเรามีบริการล้างสีดูดฝุ่นขัดสีเคลือบสีอบโอโซนนะฮะถ้าเกิดว่าลุยน้ำมาแบบเหี้ยๆเลยนะฮะภายในทำให้ผมแม่งเปื้อนเปียกขึ้นมาเราก็มีบริการที่ ซักฟอกเบาะนะครับซักฟอกพรมนะครับก็ยินดีครับ tie-in นิดนึงนะฮะของร้าน Squad Service Center วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆอยากให้ทุกคนได้เอาไปปรับไปใช้กันดูสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม